วัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถราคาหลักหมื่นนะครับ เข้าและเข้าสวนมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU TFR นะครับ ปี 95 พวงมาลัย power นะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง 79,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาชมสีภายนอกนะครับ สีขายตามสภาพเลยนะครับ นี่สีก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่สภาพยางสวยๆนะครับยางใช้ได้อีกยาวรถขับดีมากเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ภาษี 69 มิยอ 21 นะครับ นี่นะครับ มีแม็กให้ด้วยนะครับ เท่ายางพอใช้ได้อยู่นะครับ สีก็จะตามนี้เลยนะครับ สีตามสภาพเลยนะครับ เครื่องดีนะครับรับประกันได้เลยนะครับคันนี้ รถมาจากเหนือครับกระจกสีสวยนะครับ มีแม็กไลเนอร์พร้อมนะครับ นี่นะครับคัสซีสวยมากเลยนะครับ รถมาจากทางเหนือนะครับ ไม่มีผุนะครับ สวยๆเลยนะครับยางอะไหล่พร้อมเลยนะครับ นี่ยางก็จะประมาณนี้นะครับ ขับดีครับช่วงล่างดีอันนี้ ใครเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ เนี่ยสีก็จะประมาณนี้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่ภายในนะครับ ภายในยังโอเคอยู่นะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้ แอร์เย็นเลยนะครับ เย็นเฉียบเลยนะครับ ครับเดือนใหม่ นะครับเดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่ยางหน้านะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องนะครับ ได้เดิมๆอยู่นะครับ นี่เพจสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับผ้ากันความร้อนยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ได้พวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ตัวนี้ เครื่องตัวนี้ตัวประหยัดเลยนะครับ ราคาเพียง 79,000 บาทนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ รถจอดอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกพฤกษา3นะครับ อยู่บางบัวทองนะครับ หรือติดต่อมาเบอร์โทร 0873210872 นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยันมาชัยนะครับ ราคาเพียง 79,000 บาทครับผม